แม่นางโปรดใจเย็น นี่มันคงเป็นเรื่องเข้าใจผิด ให้ตาเฒ่าคนนี้ได้อธิบายความแก่เจ้าเถอะ ฮึเรื่องเข้าใจผิดอย่างนั้นเหรอ ถ้าหากพวกเราทั้งสองคนเป็นผู้หญิงธรรมดาแล้วก็ ข้าเกรงว่าพวกเราคงถูกพวกเจ้าลักพาตัวไปแล้ว นี่คือสิ่งที่ผู้คนจากเมืองหิมะสีเงินทำกันอย่างนั้นหรือ แล้วเจ้าจะต้องการอธิบายอะไรอีก เมื่อกี้ข้าพูดไปโดยไม่คิดอะไร แต่พวกเจ้ากลับมีเจตนาร้ายแก่ข้า ดังนั้นข้าจะขอให้พวกเขามาขอโทษแก่ข้าทันที นี่ถือเป็นเกียรติมากแล้วสำหรับท่าน นี่ข้าเป็นบ้าอะไรไป ใบหน้าที่คุ้นเคยแบบนี้ แถมยังมีออร่าที่คุ้นเคย และเสื้อผ้า และแสงออร่าที่ร้ายกาจเช่นนี้ มีเพียงใบหน้าของเธอเท่านั้นที่เปลี่ยนแปลงไป นี่มันหมายความว่าเธอเป็นราชางูจากป่าเทียนฟ้าอย่างนั้นไม่ใช่หรอ อย่างไรก็ตามฝ่ายตรงข้ามนั้นไม่ต้องการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาในการเดินทางครั้งนี้ และพวกเขากำลังเดินทางอย่างเป็นความลับ แล้วข้าต้องการที่จะให้ราชาของป่าเทียนฟ้ามาเป็นภรรยาของหลานข้าอย่างนั้นหรอ นี่สมองของข้าเป็นบ้าไปแล้วหรืออย่างไร เหล่าสัตว์อสูรส่วนเหล่านี้มักเคารพผู้แข็งแกร่งเสมอ และนี่ยังไม่นับว่าเธอมีนามสกุลว่าเหมยอีก เป็นไปได้ไหมว่าเขาจะเป็นเจ้าแห่งป่าเทียนฟ้าจริงๆ แล้วเหตุใดข้าจึงต้องฟังเจ้าเสี่ยวหานที่ต้องการเล่นอยู่รอบๆนี้ นี่มันใกล้ความเป็นความตายจริงๆ ถ้าไม่ใช่ความบ้าสาวงามของเจ้าเสี่ยวหานนั่น พวกเราคงไม่ต้องเจอกับแม่นางสองคนนี้ หากท่านเหมยไม่ต้องการลงมือเอง เหล่าสัตว์อสูรซวนก็จะเป็นคนลงโทษพวกเรา และเมืองหิมะสีเงินอาจจะต้องถูกทำลายได้เลย เฮ้ย แกนี่มันตัวสร้างปัญหาจริงๆ แกสร้างศัตรูที่แข็งแกร่งอย่างตระกูลจินแล้ว ตอนนี้แกยังต้องการที่จะเป็นศัตรูกับราชางูแห่งป่าเถียนฟ้าอีกอย่างนั้นเหรอ ฮึเป็นลูกเป็นหลานของผู้มีชื่อเสียงตระกูลโด่งดังแท้ๆ แต่กลับดูถูกคนอื่นและกลั่นแกล้งคนอื่นไปทั่ว นี่มันมีคุณค่ามากพอที่จะเป็นลูกชายผู้มีชื่อเสียงแล้ว อย่างนั้นเหรอ ข้าจะฟังคำอธิบายจากฮั่นเฟิงเสี่ยตาแก่นั่นทีหลังแน่นอน นี่เป็นวิธีที่เขาให้ความรู้แก่ผู้เยาว์ของพวกเขาอย่างนั้นหรือ หากแม่นางทั้งสองมาจากครอบครัวที่มีอำนาจ ข้าก็อยากจะปล่อยเจ้าหญิงฮั่นตัวน้อยนี้ไป แม้ว่าข้าจะอยากแต่งงานกับเธอก็ตาม เธอนั้นซุกซนก็จริง แต่ว่าแม่นางทั้งสองคนนี้ก็สวยเสียด้วย จินหวูอี้ในที่สุดเจ้าก็มาถึงสักที วันนี้จะเป็นวันตายของเจ้า ดีนะที่แม่นางทั้งสองคนยังไม่ถูกเปิดเผยตัวตน ถ้าหากว่าฝ่ายตรงข้ามของเราถูกเปิดเผยตัวตนแล้วเราก็คงไม่มีทางอื่น มีแต่คงต้องสู้อย่างเดียวแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังพอประคับประคองสถานการณ์ไปได้ อย่าพูดว่าข้าไม่สามารถสู้ได้เลย ต่อให้มีโอกาสสู้ ข้าก็ไม่รู้ว่าข้าจะกล้าสู้กับพวกนางหรือไม่ หลังจากที่ข้าผ่านประสบการณ์จากป่าเทียนฟ้ามา ข้าก็รับรู้ความโหดร้ายของพวกนาง คนพวกนี้เหมาะสมแก่การลงโทษ เจ้าจงไปค้นหาหานเฟิงเสียโดยตรงเพื่อลงโทษเขาสำหรับความผิดในครั้งนี้ที่ละหลวมระเบียบวินัย น้องสาวตัวน้อยคนนี้จะทำตามคำสั่งของพี่ใหญ่ทุกประการ บอกข้ามาทำไมพวกเจ้าถึงมาหยุดอยู่ที่นี่กัน นี่เป็นข้อข้องใจระหว่างตระกูลเซียวและตระกูลจิน เสี่ยวหานต้องการที่จะต่อสู้กับจินหวูอี้ที่แห่งนี้ ข้าอยากจะเห็นผู้สูงส่งจากเมืองหิมะสีเงินว่าจะเอาชนะจินหวูอี้จากตระกูลจินได้หรือไม่ ทั้งสองคนนี้ มีแผนที่ชัดเจนว่าต้องการดูโชว์ที่พวกเราเล่นกัน อ่าช่างโชคดีเสียจริงๆที่เสี่ยวหานไม่รู้ว่าทั้งสองคนนี้แท้จริงแล้วเป็นใคร อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ได้แย่เลยที่จะให้เสี่ยวหานโชว์ความสามารถของเขาแก่เหล่าผู้ที่มีความสามารถเช่นนี้ ทุกจังหวะทุกย่างก้าวของการเคลื่อนไหวที่เข้าใกล้เมืองเทียนเซียงไปเรื่อยๆ จินมอเซียก็ได้เตรียมการรับมือกับการต่อสู้ที่คาดการไว้ล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว